สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับวันนี้เบิร์ดมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับจะเป็น Nissan Terra นะครับ 2.3 VL Turbo นะครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคาไม่ถึง1ล้านบาทนะครับราคาเริ่มต้นที่ 989,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับหรือลูกค้าจะเริ่มต้นดาวน์ที่ 20% นะครับดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ยที่ 2.79% นะครับผ่อนได้สูงสุด 60 เดือนเลยนะครับและตัวนี้นะครับก็ยังสามารถผ่อนได้ถึง84งวดเลยครับงวดละประมาณ 14,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับตัวนี้ราคาพิเศษราคาโดนใจด้วยนะครับวันนี้เบิร์ดแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับยังไงก็ลองเข้ามาสอบถามที่เบิร์ดได้เลยนะครับที่ 0632481992 ครับเบิร์ดยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันครับ
ด้านหน้าตัวรถนะครับก็จะเป็นไฟ LED นะครับไฟ daytime นะครับผมตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ขณะกลางวันด้วยนะครับ แล้วก็ นะครับไฟตัดหมอกสวยๆเดิมๆเลยครับผมไม่มีชนมาแน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรถผู้บริหารนิสสันนะครับผมนำมาขายที่ นี่เลยนะครับที่นิสสันยูสคาร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงแม็กยางเดิมๆครับแม็กยางเดิมๆตัวนี้ก็มาจากโรงงาน 100% เลยนะครับไม่มีตกแต่งเติมเข้ามานะครับบันไดชายข้างครับตัวนี้ก็ยังสวยๆเดิมๆอยู่นะแล้วก็หูกระจกนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวให้แล้วก็จะข้างใต้ก็จะมีกล้องนะครับแล้วก็มันมีระบบ blind spot มี lane keeping ให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังกันต่อเลยครับด้านหลังก็จะเป็นยางเดิมๆเหมือนกันนะยางหลังนะครับก็ถือว่าสวยๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ฝาท้ายก็เป็นแบบกดเปิดปิดธรรมดานะครับก็ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแต่ลูกค้าสามารถไปแต่งเพิ่มได้นะครับแต่ที่เด่นๆเลยนะครับตัวสเกิร์ตหลังนะครับตัวนี้ ทางผู้บริหารเขาซื้อมาใส่กันเองนะครับแล้วก็มาจำหน่ายในราคานี้เลยครับลูกค้าไม่ต้องใส่เติมเพิ่มนะครับปกติตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับก็ใส่มาให้แล้วนะครับด้านหลังก็จะมีในเรื่องของกล้องให้กล้องมองหลังนะกล้องรอบคันเลยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้4จุดด้วยนะครับบอกนะครับโมเดลชัดเจนนะครับว่าเป็น 4x4 นะครับหรือขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่ตอนนี้มันก็สามารถปรับเป็นพวกขับ2ได้นะครับแล้วก็ขับ4แล้วก็ขับ4โลได้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าสวยงามครับเดิมๆเลยถ้าใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเบิร์ดนะครับเหลือแค่5คันสุดท้ายนะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูได้ครับมีสีน้ำตาลนะครับอีก4คันสีดำ1คันแล้วก็สีขาวอีก1คันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารภายในห้องโดยสารนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในเรื่องของถ้าเป็นโมเดลขับ4เนี่ยโมเดลขับ4จะให้เป็นเบาะหนังน้ำตาลมานะครับตอนนี้ก็ถือว่าสวยๆเดิมๆเหมือนกันครับระบบเกียร์ที่ผมบอกไว้นะครับก็จะเป็นออโต้7 speed นะครับแล้วก็จะไปรวมถึงแอร์ออโต้ด้วยนะครับหน้าจอระบบสัมผัสของ Kenwood นะครับมีในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ เนวี่นำทางให้ลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมความบันเทิงครบครันแน่นอนครับ แล้วก็จะมี power outlet อยู่ด้านหน้านะครับผมก็ถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ push start ด้วยนะครับ แล้วก็มีกุญแจรีโมทให้ 2 ดอกด้วยนะครับ book service ครบๆกันเลยครับผม รวมไปถึงนะครับจอนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับแอร์นะครับผมสามารถปรับด้านหน้าได้นะครับ และปรับความเย็นที่บนเพดานแถวที่ 2 ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถ PPV 7 ที่นั่งนะครับ ที่มีความกว้างที่สุดในท้องตลาดนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ และลูกค้าตัวนี้หากันเยอะมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ อย่าลืมติดต่อเบิร์ดมาทันทีนะฮะเหลือ 5 คันสุดท้ายอย่างที่แจ้งไว้นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็เข้ามาเลยนะครับ ที่ Nissan Emperor นะครับนิสสันยูทคาร์นะครับ สามารถติดต่อเบิร์ดได้เลยนะครับ ที่ 0632481992 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝาท้ายด้านหลังกันต่อนะครับผม
ฝาท้ายด้านหลังนะครับ
ก็เบาะพับได้แบบเรียบเลยนะครับ ทั้งแถวที่ 3 และแถวที่ 2 นะครับตัวนี้ก็เก็บสัมภาระเยอะขึ้นนะในกรณีถ้าลูกค้าขับมา 2 คนนะแล้วก็สามารถปรับที่ขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ก็นั่งสบายนะครับ อย่างที่ผมบอกครับกว้างที่สุดนะครับในท้องตลาดนะตอนนี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็ผมถ่ายวีดีโอไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถจองออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ที่ต่างจังหวัดเลยนะครับ ประมาณ 10 วันก็สามารถรับรถได้เลยนะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะครับ ปลอดภัยนะครับ จองออนไลน์ผ่านบริษัทเท่านั้นนะครับ แล้วก็พวกเงินดาวน์และต่างๆ ก็ผ่านบริษัททั้งนั้นนะครับ จะไม่ผ่านมือเบิร์ดแน่นอนครับ เบิร์ดยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับปรึกษาเคสกันก่อนนะครับว่าเราจะไปธนาคารไหนกันได้นะครับ วันนี้เบิร์ดต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับนิสสัน เทอร่าคันนี้ฝากไปด้วยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเบิร์ดเข้ามาได้เลยครับผมวันนี้นะครับผมท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่ 0632481992 ครับ